เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะฮะ กับเกม Subnautica ใน EP ที่ 12 นะครับผม ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะลงไปตรงนี้นะฮะ เราน่าจะต้องไปหาสถานที่บางอย่างในระดับ 1,200 เมตรก่อนนะฮะ ตามข้อมูลที่เราได้มาจากนี่ฮะ จากตรงนี้ ไหนวะ ตรงนี้นะฮะ Alien Facility นะฮะคุณผู้ชมนะฮะเขาแจ้งว่า Thermal Power นะฮะ เป็นแหล่งพลังงานในระดับ 1,200 เมตรเนี่ยนะฮะน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในนะฮะคุณผู้ชม เราจะต้องไปค้นหา Thermal เพชรเต็มซะงั้น Thermal แหล่งพลังงานในระดับนี้ก่อนนะฮะระดับ 1,200 เมตรนี้เองนะฮะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเลยหลุมนี้ไปก่อน เสียงอะไรวะ คุณหลอนแล้ว มีปลาอะไร ผมได้เอาแร่ไอ้นี่มาค่อนข้างเยอะแล้วนะคุณผู้ชมแร่ไคยาไนท์นะ เยอะแล้ว ผมก็เลยอะไร โอ้โห ขยันร้องจัง เยอะแล้วนะก็เลยไม่เอาไปแล้วนะคุณผู้ชม มึงต้องตัวใหญ่มากอะเสียงแบบเนี้ยคือมึงต้องตัวใหญ่แล้วแหละ ใหญ่ปะล่ะไอตัวเดียวกับ part ที่แล้วเลยชิบหายอะไรวะเนี่ย เอ๊ะมันเป็นภูเขา มีทางเข้านะน่ะคุณผู้ชมเห็นทางเข้าไหมผมเห็นน่ะ นั่นนะ เป็นหลุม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 คิดว่าใช่ต้องใช่นั่นไง คิดว่าใช่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอเข้าไปก่อน <laughs> เอาว่ะเจอเฉยมาเดฮะมาเดฮะ อย่างร้อนผมบอกเลยว่าอย่างร้อน เข้ามาแล้วมีอะไร ก็ไม่เห็นมีอะไร หรือว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นแหล่งพลังงานความร้อนตามที่เราได้ข้อมูลมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เข้ามาดูก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่อะไรวะเคชเอก ไข่นั่นเอง มีให้เก็บแร่แบบนี้เลยเหรอ ลงไปข้างล่างได้ไหมไม่น่าจะได้ว่ะ แล้วเราต้องไปตรงไหนหรือว่ามันไม่ใช่เอ๊ะนี่ไงมันก็วนลงไปได้เรื่อยๆนี่ว่ะ เฮ้ย ไร อะไรครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนี้มึงเล่นระเบิดเลยเหรอ เฮ้ย เอาว่ะคุณผู้ชมเจอว่ะ เจอว่ะน่าจะใช่ครับน่าจะใช่แหล่งพลังงานความร้อนตามข้อมูลที่เรามีครับ น่าจะใช่แต่ทางเข้าอยู่ไหน หาทางเข้าแป๊บ จอดรอจอดก่อนจอดเพื่อบูทจอดเพื่อบูทจอดเพื่อบูทแป๊บนึง ปึ๊บ หาทางเข้าแป๊บนึงครับคุณผู้ชม ข้างบนเหรอ ข้างบนก็ไม่ใช่ ไอ้นี่อีกแล้ว ข้างบนก็ไม่ใช่ด้านข้าง ด้านข้างมีไหม ด้านข้างก็นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด เจอแล้ว โอเคสวยงาม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรเหรอ เสียงเหมือนโรงงานกำลังผลิตอะไร อันนี้คือเฮ้ยหุ่นยนต์ว่ะคุณผู้ชม อ้าว อ้าว อ้าวค้างเลย โอ๊ย อ้าวคุณผู้ชมขยับไม่ได้
Welcome aboard, Captain.
เอ้าขยับไม่ได้ บั๊กคุณผู้ชมผมบั๊ก หรือว่ามีอะไรเกาะหลังเกาะแข้งเกาะขาอยู่วะก็ไม่มีนะ เอ้าอะไรวะ เอ้ย ฮัลโหล บั๊กครับ ขอเซฟก่อน คุณผู้ชมบั๊กเฉยเลยอะไรวะเนี่ย บั๊กหรือว่ามันโดนไม่ให้ใช้หุ่นยนต์ได้วะ เนี่ย
Welcome aboard, Captain.
ก็ได้นี่หว่า แสดงว่าบั๊กครับ <laughs> คุณผู้ชมมันคือหุ่นยนต์เว้ยเอาหูย เอ๊ะเสียงอะไร โอ้โห โอ้โห เกาะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมมันคือหุ่นยนต์เว้ย เราเล่นกับหุ่นยนต์อยู่หรอหรือยังไง ผมว่าไอ้นี่มันเยอะเกินไป ผมว่าไอ้นี่มันเยอะเกินไป ไอ้คิวนี่ ควรจะเก็บไปไหม ทิ้งยังไงวะเนี่ยทิ้งไม่ได้ด้วย เอาไปเท่าที่เอาไปได้ก็แล้วกัน คิดว่าน่าจะต้องเอาไปทำ นั่นนะ อะไรนะ หมดเต็มแล้วล่ะป่านนี้ ตรงนี้คือวาร์ปครับคุณผู้ชม วาร์ปใส่ Iron Cube นะฮะ ลองใส่ดู อ้าว ไม่มี แม่งเอ้ย เต็ม สลับ โอเค ลองใส่ดูฮะว่ามันจะโผล่ไปไหน เอานี่ไว้นี่แหละ ไปดูครับผู้ชมว่ามันโผล่ไปไหน โอ้โห อย่างกับหลุมเขียว เฮ้ย ทำไมนานจัง กลับมาที่ ใช่นะ กลับมาที่ สถานที่นั้นครับคุณผู้ชม สถานที่ที่เรามาตอนแรกฮะ ไอฐานเอเลี่ยนฮะ กลับมาที่ฐานเอเลี่ยน ตรงบนเกาะครับ บนเกาะ คิดว่าใช่นะฮะ ดูจากสถานที่แล้ว เฮ้ย แล้วมึงยืนได้ไง โอ้โห กูหลอนยิบหายเลยแม่งเอ้ย โอเค ไป เดินทางกันต่อ ตรงนี้มีที่ให้ใส่ นั่นทับ หุ่นยนต์ครับคุณผู้ชม เสียงหุ่นยนต์ มีทางไปต่อด้านล่างนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ขอดูตรงนี้ก่อน แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือหุ่นยนต์นะคุณผู้ชมครับ เอามา2อันพอป่าวะ นี่ครับ จริงๆด้วยนะฮะ แท็บเล็ตนะฮะ สแกนก่อนเพื่อที่จะสร้างได้ สีน้ำเงิน สีฟ้าได้แล้ว โอเค เราได้อันนี้มาแล้วคุณผู้ชม เราก็
New blueprint acquired.
กลับไปที่ 1,400 เมตร ตรงนู้นได้แล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ด้านล่างตรงนี้มีทางไปอีกนะ เฮ้ย อะไรอีก เข้ามาหาฉัน เอาวะ กูขนลุกอีกแล้ว ตรงนี้มีอะไรเหรอ ทางออก โอเค ตรงนี้คือทางออกนะ ข้างล่างมีอะไร ไปดูหน่อย แม่งเฮ้ย โคตรหลอนเลยว่ะ โอเค ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย เอา มันทำอะไรเราไหมอ่ะคุณผู้ชม ขอลงไปสแกนก่อนได้ปะ Alien robot มันทำอะไรเราไหมไม่รู้ครับ แต่ว่าฆ่ามันเถอะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย ขนลุก โอ้โห อะไรเนี่ย เต็มเลย ใช้แท็บเล็ตสีอะไรวะ ขอ Data Download แป๊บ เอาวาง Fossil Data สี
Integrating new PDA data.
น้ำสีม่วง มีหมดแล้วด้วยตอนนี้ เอามาพอดีเลย โอเค มันจะช็อตกูไหมเนี่ย ไม่มีทางขึ้นเบรกนะ มีดาวน์โหลด Data 2 ที่นะครับคุณผู้ชมครับ ช็อตกูไหมเนี่ย นี่ไงฮะ Thermal Pane ขอสแกนแป๊บ ไฟไม่ช็อต เฮ้ยตรงนี้มีที่ให้
Integrating new PDA data.
เก็บ คิ้ว1อัน
Primary, alien facility location updated.
เก็บได้
Volcanic area, connected to this cave system,
ขอเอา หุ่นขึ้นมาดีกว่า
at depth of 1.4 kilometers.
เพื่อความปลอดภัย
Self-scan complete. Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary system. Medical report recorded to databank.
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมหัวใจเต้น
It is imperative you find a way to neutralize the infection.
โอเค หรือว่า Iron
Integrating new PDA data.
Power Data เอ๊เหมือนกับมันสร้าง เราสร้างอะไรใหม่ได้วะ
Synthesizing ion power blueprints from alien data.
Ion Battery คุณผู้ชม
Blueprints stored to databank.
Ion Battery มันใช้ทำอะไรวะ ผมจะลองกลับไปที่ ฐานเอเลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมที่เราเปิดวาล์วไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ แล้วก็ลองเอามือไปจิ้มไอ้ตรงนั้นอีกอันหนึ่งอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม นะ ฐานวาร์ปอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่ไง เดี๋ยวผมน่าจะต้องออกไปทิ้ง โอเค ไป ออกไปทิ้งของเพื่อเก็บ ion cube ไว้นะฮะ เผื่อว่าจะต้องใช้สร้าง พวกแท็บเล็ตต่างๆนะ ใช่ไหมวะ ใช่แหละ ผมว่าใช่นะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าผมคุ้นเนี่ยจริงๆด้วย เฮ้ย แม่งเฮ้ยตกใจ ไปดิ รออะไรอ่ะ อ้าว ไปไม่ได้คุณผู้ชม ติด โอเค ไปเองก็ได้ โอเคครับ กดชิปเลยฮะคุณผู้ชม วิ่งจีจี เอาแบบจีจี เดี๋ยวเหรอ ใช่นะ ไปดูฮะคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเปิดวาร์ปมาให้เราไปอ่ะนะ มันก็ต้อง มีวัตถุประสงค์บางอย่างครับ แต่เท่าที่ทราบนี่คือเราไม่ได้ต่อสู้กับเอเลี่ยนที่ไม่มีสมองนะคุณผู้ชม เราต่อสู้กับหุ่นยนต์เลยนะฮะ หรือว่าเราอยู่ในอารยธรรมหุ่นยนต์นั่นแหละนะฮะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชม สแกนตัวเองติดไหม ยัง interfect อยู่นะ โอเคไม่มีอะไรฮะ แล้วมันเปิดวาร์ปให้เรามาทำไมวะ นั่นน่ะสิ โอเคถ้างั้นเราไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เราจะลองกลับไปที่ ระดับ 1,400 เมตรนะฮะคุณผู้ชม อุ้ย อยู่ดีมันก็ยืนเฉยเลยอะไรวะ โอเคครับไป เฮ้ยเดี๋ยวตกใจอีกแล้ว เอา บั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว คือเหมาะกับการเดินบนน้ำอย่างเดียวแหละเท่าที่รู้เนี่ย
Welcome aboard, Captain.
โอเคกลับ ดีจังเลยวับไปวับมาได้ โอ้ดูคุณผู้ชมดูอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ตอนนี้เป็น24ตรงนี้คือทางกลับนะ ผมจะขออนุญาตไปทิ้ง นิกอน โอเคทิ้งนิกอนเพื่อที่จะเอา คิวนะ ไปขุดคิวแป๊บหนึ่ง ไอออนคิว ข้างหลังมีอะไร มีแร่เงินมีคิว โอเคครับขุดเข้าที่เอาไปได้ครับ น่าจะได้พอดีแหละ โอเค ได้แท็บเล็ตสีน้ำเงินมาแล้วครับสีฟ้าโอเคคุณผู้ชมเราจะกลับไปที่ กลับทางไหนวะ กลับไปที่จุด 1,400 เมตรครับคุณผู้ชม โอเค ทางออกอยู่ตรงนี้ เราจะต้องไปเจอตัวใหญ่อีกแล้วครับผู้ชมครับ เป็นทางวนมาเลย ทางวนมาเลย เอาว่ะ ผมทำใจแป๊บหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เราเดินออกไปตรงๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อตะกี้ตอนที่เรามาเนี่ย เรามาตรงๆเลยนะ เราไม่ได้ซิกแซกไปตรงไหนเลยนะฮะ เราเดินมาตรงๆ อยู่ไหนวะไอ้ตัวใหญ่ แต่อย่าถามหามาเลยฮะคุณผู้ชม ไปดีกว่า เอ๊ะ เราออกมาผิดทางป่าวะ เพราะว่า เรือเราอยู่ตรงนู้นนะ ชัวร์เลย ชัวร์เลย เราข้ามไปเลยดีกว่า ข้ามไปจะเจอมันไหมอ่ะ โอ้ย เอ๊ะ แต่ว่าเมื่อตะกี้นี้ผมมาจากทางไหนวะ ผมไม่ได้มาจากทางนั้นนะ ผมมาจากทางนู้นนะคุณผู้ชมใช่ไหม ยังไงดีวะ แต่ว่าผมก็เดินมาตรงๆนะฮะคุณผู้ชม อ่ะ เอาเป็นว่าเราไปตั้งหลักตรงที่เราคุ้นเคยก่อนละกัน มีควอตซ์ ไปฮะ เราไปตั้งหลักก่อนนะฮะ โอ้ย เสียวหัว ไปครับ คุณผู้ชมไปครับ เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไร อะไรอะ อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเว้ย อะไรวะ อยู่ดีลาวาเนี่ย อยู่ดีลาวาก็โผล่ขึ้นมาครับคุณผู้ชม ใช่เปล่าวะเนี่ยทางนี้ปะเนี่ย ทำไมไม่คุ้นทำไมไม่คุ้นเลย แต่ว่าเรือเราอยู่ตรงนู้น ไม่รู้อะลองไปดูก่อนครับคุณผู้ชม หรือว่าตรงนี้คือทางที่เรามาตอนแรกเลยถูกไหม ทางที่เราเพิ่งจะเจอ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับกลับไปก่อนแล้วกันเนาะกลับไปที่เรือเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็คิดว่า ใน เราน่าจะไปลุยในระดับ 1,400 เมตรที่เราไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยใน part หน้าเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่เรือก่อนนะกลับไปสร้าง โมดูลของเรือให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ว่ายังไง แล้วก็เราอาจจะเอาเรือไปไว้ตรงแถวๆนู้นเลยนะฮะ เอาละคุณผู้ชมมาถึงเรือแล้วนะฮะเราคงจะต้องไปลุยในระดับ 1,400 เมตร ที่สิ่งปลูกสร้างที่เอเลี่ยนสร้างเอาไว้ในคลิปใน part หน้านะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะคุณผู้ชมครับแล้วถ้าชอบนะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับผม โอ๊ย
Welcome aboard, Captain. All systems online.